คุณผู้ชมครับ ตัวละครคุณเปรมวัยหนุ่มที่รับบทโดยคุณ GunNapatรอินใจเอื้อ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวละครในละครเวทีสี่แผ่นดินเดอะมิวสิคัลเวอร์ชันปี 2014 ที่ได้รับกระแสตอบรับจากผู้ชมอย่างดีเยี่ยมครับ ด้วยความสามารถอันเปี่ยมล้นของคุณ GunNapatr จะสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมละครเวทีเรื่องนี้อย่างไรบ้าง เราไปนอกรอบกันเลยครับ
ลอยส่องแสงแห่งความสดใส ใครหนอเจียระไนสร้างมาบนโลกนี้ งามเที่ยงแท้ยอดแห่งมณี ต่อให้มีเพชรรายล้อมสักเพียงไรจะไม่มองใคร หัวใจภักดีขอมีแค่พลอยทุกวันคืนรอคอย โอ้พลอยเอ้ย
โอ้โห ออกมาอย่างหล่อครับ ผมชอบนะเขาเป็นคุณเปรมที่แบบ ที่มีลูกเล่นน่ะมีความน่ารักของแบบคนหนุ่มสมัยนั้น
ดูแล้วแบบ รักเลยอ่ะ หวานมากเลยดูเป็นคนแบบอ่อนโยน ดูเป็นแบบ หนุ่มในนิยายสุดๆ
แค่อยากวอนขออยู่ ให้ฉันได้ดูแลเธอ ต่อไปนี้จะไม่ทำร้ายให้เธอเสียใจ ฉันสัญญาจะขอสัญญาด้วยรักจากใจ
สุดยอดอยู่แล้วคนนี้ คือฟังเขาร้องเพลงแล้วเพลินมากครับ คนรุ่นใหม่ผมก็นึกไม่ออกว่าจะเอาใครมาเล่นนอกจากน้องกัน น้ำเสียงเขามันไทยอ่ะ มันไทยประยุกต์เขาเหมาะกับบทนี้นะ
คือเสียงร้องของกันเนี่ยอย่าเรียกว่าสะกดเลยค่ะ คือเรียกว่า ดึงดูดเราเข้าไปหาตัวละครตัวนั้นมากกว่า
คราวนี้รู้สึกเพลงจะร้องหวานขึ้นนะคะ smooth แล้วก็ต้องบอกว่าแบบจากครั้งที่แล้วและครั้งนี้นี่ราบรื่นทุกอย่างอะค่ะ
หลาย ๆคำพูดของคุณเปรมเนี่ยทำให้เรารู้ถึงชีวิตว่าจริง ๆ แล้วชีวิตบางทีมันก็ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ จริง ๆ แล้วสิ่งที่สวยงามที่สุดบางทีมันก็เป็นในสิ่งที่มันเป็นอยู่แล้ว ซึ่งแสดงออกมาได้ กลมกล่อมแล้วก็ เป็นธรรมชาติมาก
ไม่มีวันไหนที่ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมไปหมดหรอก ทุกๆวัน มันก็สวยงามอย่างที่มันเป็นนั่นแหละแม่พลอย ภาพต่างวันย่อมมองต่างไป ผุพังและมีสร้างใหม่ หมุนเวียนไม่เคยว่างเว้น ดีพร้อม ย่อมไม่มีวันจะเห็น วันคืนพันแปรเช่นไร ภาพคงพันแปรตามไป
ภาพเปลี่ยนวันย่อมแปรเปลี่ยนผัน แต่ภาพเราสองคู่กัน พันแปรตามไปบ้างไหม
ถ่ายทอดมาได้น่ารักมากแล้วพอมาคู่กับน้องจิ๊บใช่ไหมคะ มันคือเนี่ย perfect match ค่ะคือเขามีความหวานอีกคนนึงก็มีความอบอุ่น
พี่กันจะมีเสน่ห์แพรวพราวมีความเป็นคุณเปรมที่เจ้าชู้มากขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้นพี่จิ๊บก็แสดงเป็นแม่พลอยได้น่ารักสดใสมากค่ะ
สิ่งที่เขาแสดงเนี่ยครบรสมากไม่ว่าจะเป็นบทโรแมนติกช่วงโรแมนติกกับคุณพลอยความเจ๊าะแจ๊ะน่ารักกันนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนมาดูก็คงจะอมยิ้มเหมือนกัน
ถ้าวัยรุ่นต้องบอกว่าฟินฟรุ้งฟริ้งเนาะดูแล้วอินมากเคมีเข้ากันมากน่ารักมาก
เป็นคู่ที่ดูแล้ว เฮ้ย มันน่ารักอ่ะมันน่ารักแบบเอาขนมจีนมาจีบกันอย่างเงี้ยดูแล้วรู้สึกแบบอยากจะกลับไปอยู่ยุคนั้นแล้วก็ไปจีบสาวตอนยุคนั้นจังเลยอ่ะ
เพราะรักเขาจึงให้เธอขนมจีน เพราะรักยืดยาวดังเส้นขนมจีน
ขนมจีนเส้นบางจะขาดตอนไหน ก็ได้
ของเขาเหนียวนุ่มกว่าใคร
ฉะนั้นก็เชิญคุณเล่าไป
หญิงสาวฟังชายหนุ่มคอยอธิบาย เหมือนเธอเข้าใจความหมายที่ให้ไป
เป็นแบบไทยไทยแท้หน้าไทยร้องเพลงไทยเสียงก็เพราะอะไรเงี้ยในวงการเราก็ไม่รู้ว่าใครจะมาเล่นบทคุณเปรมตอนหนุ่มได้ดีเท่าคุณนภัทรอินใจเอื้อ
ครั้งนี้เขาก็ทำให้ผมรู้สึกประทับใจอีกแล้วไอเด็กคนนี้มันไม่หยุดพัฒนาสักทีอ่ะคือมันเห็นแล้วทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีที่ได้โอกาสที่ดีแล้วก็ได้พัฒนาตัวเอง
ไปร่วมพิสูจน์ความสามารถของคุณ GunNapatR ในบทคุณเปรมวัยหนุ่มด้วยตัวคุณเองในละครเวทีสี่แผ่นดินเดอะมิวสิคัลกำลังเปิดแสดงอยู่ณเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับ